ได้นั่งร้องไห้น้ำตาไหลปานฟ้า ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่ว่าทันบอกหักที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวเดี๋ยวจะซื้อกระดานซื้อเอาใจไปหามองเจเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใจใจมันบ่เกี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ เกือบ เกือบไปแล้วกันอ่อนหลอดไป เป็นจังใดละทีนี้เขาเปิดก็ตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลปานฟ้า ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่ว่าดันบอกหักที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ได้สิเอาใจไปหามองเท เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใจใจมันบ่เกี่ยวบอกเจ้าของคำเดียว ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหักที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ได้สิเอาใจไปหามองเท เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใจใจมันบ่เกี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่
ว่าจือบ่ จือบ่หัวใจ
เจ็บก็ยังออกมาอยู่
ตั้งได้ก่อน ตั้งได้ก่อนว่างัน
ฮะ
เจ็บก็ยังออกมาอยู่ที่น้องมา
ครับเจ็บกันยังออกมาโยมเลย
อันอันมา
กันกันไอ้บอกมาอีหลาสิลองถือเนื้อบอกโอเค
ถามเนี่ย อ่าเดี๋ยวเอาไมค์ไปก่อน
ครับ
อันนี้ นี่นี่ออกมาทำอะไร
ครับผมจะออกมา sound check ครับ
ฮะ
ผมจะออกมา sound check เลยครับ
เอาเช็ค
ออกมากันยากผู้นั้นผู้นี้เขาเอาเก้าอี้มาให้
นี่นี่เห็นเป็นแบบนี้นี่การแสดงก็คือนะ
เอาเป็นการแสดง
แม่นครับเพราะเข้าสู่บทบาทของการแสดงอ้ายาวไป
อันเอาทิ้งอะไรไป
เข้าสู่บทบาทของการแสดงนี่ผมสามารถถอดเปลือกแล้วก็เป็นหมอลำได้เลย
อ๋อ โอ้ที่
ครับ นี่แหละเช้าเช้าแล้วล่ะบ่ เออไปแล้วป่ะนี่
โอเค
อาจารย์กระซิบลูกเอา
อาจารย์ก็จะเศร้าเลยเด้อาจารย์จะกินข้าวกินน้ำหรือเปล่าครับผม
ไอ้เดี๋ยว อ้าวอย่าเฝ้าไปเอ้ให้ผมเช้าเช็คเพลงผมแล้วก่อนเนี่ยป่ะนี่
เอาเพิ่นมาท่านอาบน้ำอยู่ไหม
เออเดี๋ยวแป๊บเดียวเพลงเดียวนะอาจารย์เนาะ เช้าเช็คให้ผมเลยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องด้วยนะครับผมเน็คนฤพลนะครับ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนะเจ้ามีตีนิ่งอะไรพ้นน่ะ
วันนี้ แม้นครับเนี่ยผู้อยู่ในป่ายโคโลอยู่ไหน
ใช่ใช่
ว่าน่ะ
โอ้คือกันตัวละเนาะ
เอ อก็บ่คือกันปะได้หรอกครับผม ผม sound check เพลงตัวเองนะครับขอขออนุญาต
ครับ
ร้องผลงานเพลงของตัวเองซาวไอ้จบแบบเท่ๆนะครับไอ้เพลงผมครับ
จบแบบเท่ๆนี่ของเจ้านะ
ของผมครับเน็คนฤพลไปเบิ่งโลดกับเครดิตขึ้นชัดเจน
แม่นบอก
แม่นครับ
อุ้ยที่แรกก็เห็นบอสอยู่ลองกับบ้านเพลงเล่าไง
โอ้ยพอโจ cover ผมตัวครับ
เอาบ้า
แม่น แต่จริงๆผมเห็นเพลงนี้ผมสั่งเพลงนี้ขึ้นมาก่อนตัวครับ
นี่
ครับ
แต่ต้องอยากฟังให้
จบแบบเท่ๆครับ โอ้ นี่ นี่หนังไทยอ่อตัวนี้
นี่ โอ้บ่เห็นบ่แม่นบ่เสือ
บ่เห็นบ่เป็นบ่มี
เอาสิ
บ่เสือไปเรียกความเทียบกัน
อยากดูบ่ได้เว้านะ
อ๋อบ่ครับ
เออ
ครับ ได้ปะครับเพลงผมผมเอาเพลงผมเพลงนี้ดังอยู่นะจบแบบเท่ๆเนี่ย
โอ้บ่น่าเชื่อได้ว่าเป็นเพลงนี้นี่
แน่นครับ ก็ ผลงานเพลงนี้ฝากถึงใครที่นำไปร้องนะครับผมเห็นผมเห็นที่ไปร้องบ่อยๆก็บอสโจยมนินทร์
ที่เอาไปร้องบ่อยๆ
ครับวันนี้ผมจะมาเก็บค่าลิขสิทธิ์ ครับผม ขันไปข้างหน้ามันจะได้ยินมันได้ยินอีกว่าครับ ผมปกติได้ยินสั้นนะมันมาครับ ตรงนี้แล้วนะ
โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ผู้เบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้า มา เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อ ล่ะแห่งฝันไว้ตา เจ้ายังนอกใจ มือเจ้า สิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ละ ไอ้ข้าวขาดองของสูงเสียดตา คนที่น่ารักกลายเป็นโต เฮา เมื่อเจ้าไปดี เสียจังได้กลั้นใจทนหนาว จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าก็ลบเจ้า จากกัน ขอบคุณครับโอ้น่ารักน่ารัก จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวย์ความหักสองเฮายินดีน้ำนอง กับเขา เมื่อเจ้าเอาเศร้าลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเธอให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบ แม่นอายสิลมหัวใจ สำได้ นะครับ เพลงผมเพลงผม เพลงผมเพลงผมครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจครับผมโอ้ สู้ๆครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆครับที่เป็นคนเป็นตาหักเนาะเอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผล อยู่ละไอ้ข้าวขาดองของสูงเสียดมา คนที่น่ารักกลายเป็นโต เฮา เมื่อเจ้าไปดี เจ็บสำได้กลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆดีใจน้ำเมา หลงเนี่ย น้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเศร้าลงหลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกุมหัวใจสำได้ ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อเย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกุมหัวใจ สำได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ